ฮัลโหล
Ja.
<laughs>
จากว่า
Sag irgendwas.
ชัดเจน
Hallo Horst.
Hallo?
วันนี้มาเที่ยวที่ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ท่าเรือสเน็กมากับ น้องสาวน้อง ฟ้า น้องฟ้าโรส
Rose Have a nice day. Welcome on board.
เออ <laughs> โอ้ย สวยมาก ทะเลสเน็กฮอลแลนด์ หืม โอ้ นี่ เรือเยอะเลย ปกติถ้าหน้าร้อนช่วงมิถุนากรกฎาจะมีเรือเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ใกล้หน้าแฮสแล้วหน้าฤดู เข้าฤดูหนาว ก็เลยเรือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มาเที่ยวฮอลแลนด์ค่ะ ประเทศฮอลแลนด์ เมืองสเน็กท่าเรือสเน็ก มากับน้องฟ้ากับสามีเขาแต่แกเป็นคนขับเรืออยู่เนี่ย อันนี้คือข้างใน ข้างในก็จะมีห้องน้ำ
Aber wenn du Segler hast, kannst du ja mal den Motor abschneiden.
ห้องน้ำแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นที่นั่งสำหรับกินอาหาร หรือว่าถ้าจะนอนก็เก็บโต๊ะแล้วก็นอนได้
Das erste wohl auch schon den Kollegen gekauft, der wollte es nicht.
อันนี้ก็เป็นที่ทำ
Ich habe das mal nur beobachtet und
ล้างจานทำครัวทำอาหาร
das machen müssen, bevor die drauffahren können.
Have a cut pen. <laughs> นี่กินน้ำกินนะ ไม่ยังไง
Meine das von der Zeit haben.
เป็นยังไงอ่ะ
โรส
กดเทลฟอง
ชนแก้วชนแก้ว อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ อยู่ที่ 21 องศา วันนี้คือวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ8 9 20 ต้องนับวันจำวันจำคืนไม่ค่อยได้แล้วตรงนี้ เที่ยวด้วยกันค่ะ เนี่ย อากาศดีมากเลย น่าสนุก คุยให้ฟังหน่อย นี่คือเจ้าของเรือ น้องฟ้า
เรือน้อยแต่มีครบจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะ
<laughs> ค่ะ
Ja,
ถึงแล้วจ้า ถึงที่จอดเรือแล้ว ก
Wenn ich jetzt eingeladen gewesen wäre beim ersten Mal <laughs>
็ จะลงไปเดินเล่นกัน
กินข้าวเที่ยงนำ
กินข้าวเที่ยงนำ
Das ist schlecht immer einschätzen.
วันนี้ห่อข้าวมาปิกนิก
Von hier aus, und auch wenn ich irgendwo anlege, dann sieht man, da wäre doch noch Platz gewesen. Das täuscht dann immer. Ich kriege überhaupt einen Platz, wo wir hinwollen. Das scheint auch nicht so voll zu sein hier.
Schön Sonne, extra für dich.
อื ม อากาศดีมาก
Ja.
Aber hier ist der Campingplatz, ne? Rausnehmen.
Ja, vor der Brücke da.
Ja, da ist die anlegen können.
นี่ไง schöne Kaffee extra
Ja, da bei dem letzten Stück.
Ja, ich habe mitgenommen,
Da sind zwei Boote sogar.
อันนี้เป็น เรือแพ ถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะเรียกว่าเรือแพ เรือนอน
Wenn du drauf bist, ist kein Problem für dich.
ตอนนี้เรากำลัง จะเอาเรือเทียบท่านะคะกำลังหาที่มัดเชือก
Ist genug?
Ja, von mir ist genug.
Ja, aber genug hier. Du hast auch Ei. Hier ist dein Jeans.
เห็ดผึ้ง <laughs> เอาเชือกมัดที่เห็ดผึ้งไม่ใช่ค่ะ <laughs> มันพูดเล่น ตอนนี้มาเดินเล่นกันนะคะ ก็ พักจอดเรือกินข้าว เสร็จก็พากันเดินออกมา มาเดินเล่นกัน ทักทายหน่อยไหม ทักทายหน่อยไหม ทักทายอีกไหม
แล้วในเรือ
ทักแล้วเนาะ ทักอีก
วันนี้วันอาทิตย์
ช่วยพูดให้หน่อย
ไม่ได้ช้อปปิ้งเดินเฉยๆร้านปิดหมดเลย
วันนี้
เงียบ
ร้านค้าร้านอะไรทุกอย่างปิดหมด เพราะเป็นวันอาทิตย์ ไม่มีที่ให้ช้อปปิ้ง
ดีอย่างไม่ต้องเปลือง
ใช่ไม่เปลืองตังค์ เดินเล่นได้อย่างเดียวเดี๋ยวพาชมวิวไปเรื่อยๆค่ะ
Also dass die jetzt, also das erste Mal.
Tuurlijk mag gefilmd worden.
Hello. You can say hello. Hello everybody. Hello Thailand.
Hello Thailand.
<laughs>
Ik neuk
Okay.
moeder.
Komm Auto.
Dass dieser Sturkopf irgendwann abgelöst wurde.
ตอนนี้เราก็ จบทัวร์แล้วก็มาถึงท่าเรือ ท่าจอดเรือ หมดเวลาเที่ยวแล้วค่ะ
Das klappt nicht immer so, das Reinfahren. Ja.